Someone being really
ก็ตระเวนทัวร์คอนเสิร์ตนะคะ จบทริปของทางฝั่งอเมริกาแล้วนะคะ ตอนนี้มาเริ่มยุโรปที่อังกฤษที่แรกอย่างที่เรารู้กันนะคะ แต่นี่เพิ่งจะเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกสำหรับการ World Tour ของแท้แน่นอนค่ะ ก็คือการที่ Blackpink หยุดคอนเสิร์ตกลางคันแบบนี้นะคะ โอ้โห ทุกคนดูภาพมุมสูงค่ะ ประชาชนเยอะจริงๆนะคะ แล้วขึ้นข้อความบนจอด้วย ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูคลิปอีกทีแล้วก็ลองดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน
Someone being really, like, they couldn't breathe and I cannot go on like this.
Can you turn on the light on the back?
Can we please take a step back? Okay, 3, 2, 1, back.
ก็หนูเกี้ยวค่ะทำท่านะคะ เป็นแน่นหน้าอกแบบเนินเลย แล้วก็บอกว่าฉันรู้สึกว่า Blink เนี่ยเหมือนจะหายใจไม่ออกนะคะ แล้วก็บอกว่าทุกคนควรจะขยับถอยหลังออกไป อ่ะแล้วก็มีการบอกว่า 3 2 1 back นะคะ ก็คืออ่ะเดี๋ยวฉันจะนับ 1 2 3 นะ ทุกคนค่อยๆถอยขยับไปข้างหลังนะคะ เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าบัตรหลุมเนี่ยเข้าใจอารมณ์นะว่าอยากจะอยู่ใกล้หน้าเวทีให้มากที่สุด เพื่อที่จะเห็นสาวๆทุกอนูเลย เสื้อผ้าหน้าผมเต้นเต้นอากับกิริยาถ่ายรูปถ่ายคลิป แต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้สำหรับคอนเสิร์ตระดับโลกมาเยอะแล้วนะคะ ที่เบียดกันจนหายใจไม่ออกแล้วแบบถึงขั้นเรียกรถพยาบาลก็มี ซึ่งความรับผิดชอบสำหรับศิลปินอินเตอร์หลาย ๆ ท่านก็คือขอเบรกการร้องเพลงก่อน ถ้าเห็นจุดไหนที่แบบไม่ไหวจริง ๆ นะคะ แล้วก็มีศิลปินบางท่านเนี่ยเรียกทีมงาน staff เลยบอกว่าตรงนั้นตรงนั้นผู้หญิงคนนั้นหายใจไม่ออกก็มีนะ หรือบางทีก็ให้ถอยหรือบางทีก็ตามรถพยาบาล หรือว่าจะยื่นยาดมอะไรกันก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความน่ารักของ Blackpink ค่ะ ที่สังเกตสังกานะคะ นอกจากนี้ก็จะเห็นว่าตลอดคอนเสิร์ตก็จะมีนะคะ ขึ้นข้อความด้วยบอกว่าให้เกียรติการชมด้วยความระมัดระวังอะไรแบบนี้นะ แล้วก็หมายถึงว่าต้องเคารพนะ space ของแต่ละคนด้วยนะคะ เพราะว่าพื้นที่หลุมเนี่ยมันค่อนข้างจะจำกัดแล้วก็บางทีเบียดกันเยอะมากนะ คือใช้เวลาหลายชั่วโมงจะไปไหนก็ไปไม่ได้นะคะ ก็อยากจะให้ respect กันละกันก็เคารพกันละกันด้วย มีน้ำใจต่อผู้อื่นด้วยนะคะ ก็ขึ้นข้อความค่ะ หลังจากที่สาวๆประกาศนะคะ เพื่อจะให้ Blink ของตัวเอง safe นะคะ safety first นะคะเรื่องความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งค่ะ ก็มีเสียงกรี๊ดนะคะ ว่าแบบได้ใจ Blink ทั้งหลายค่ะ ที่แบบแสดงความรักความห่วงใยนะ ต่อแฟนๆแบบนี้นะคะ ก็ถูกอกถูกใจค่ะ แล้วก็แอดไม่แน่ใจว่า Blink ที่น่ารักนี่ทำตามได้หรือเปล่านะคะ ที่จะขยับถอยหลังคนละนิดละหน่อย เพราะว่าพอไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือพอมันแน่นมันแน่นจริงๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นภาพนี้เนี่ย แอดอยากจะนำเสนอเลยให้พวกเราเนี่ยระวังกันให้มากเลย โดยเฉพาะช่วงเดือนมกราคมที่สาวๆมานะคะ ใครมีบัตรหลุมในพื้นที่สนามกีฬาที่เราจองไว้เนี่ยยังไงดูแลตัวเองระมัดระวังแล้วก็เตรียมตัวไปให้ดีที่สุด เพราะว่าคนจะเยอะนะคะ มันจะไม่เหมือนที่นั่งที่แบบสเปซที่ใครที่มันเนาะพอเป็นที่ยืนแล้วมันอันตรายด้วยล่ะค่ะเนาะ อ่ะประมาณนี้ค่ะก็จะเห็นว่าความน่ารักนะคะของBlackpink แล้วก็ Blink อ่ะเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการเตือนภัยในคอนเสิร์ตด้วย World Tour ใหญ่ๆ ก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ มวลมหาประชาชนนะจ๊ะอ่ะวันนี้แอดไปก่อนค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันนะจ๊ะอ่ะวันนี้ไปก่อนอ๋ออย่าลืมติดตามโพสต์ชุมชนนะคะ มีของน่ารักน่ารักมาอีกแล้วแหละจะบอกให้ ใครช้าใครไม่ตามไว้พลาดแน่นอนค่ะ
오케이. 하나, 둘, 셋.